สกุลเอ๋ยสกุลสูง ชักจูงจิตฟูชูศักดิ์ศรี อำนาจนำความสง่าอาอินทรีย์ ความงามนำให้มีไมตรีกัน ความร่ำรวยอวยสุขให้ทุกอย่าง เหล่านี้ต่างรอตายทำลายขัน วิถีแห่งเกียรติยศทั้งหมดนั้น แต่ล้วนผันมาประจบหลุมศพเอ่ย นมัสการท่านพระอธิการประสานทิตธรรมโมพระอธิการเจ้าอาวาสวัดหนองหาง ประธานคณะสงฆ์ประกอบพิธี ทางศาสนา นมัสการพระภิกษุ และสามเณรทุกรูปที่เคารพ กราบเรียนท่านสจ.ศักดาขำภกิจ สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านศักดานิพิมพ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหาง ท่านอำคาบุญเลิศ ท่านอุไรยารักษ์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองหาง ข้าราชการบำนาญ แขกผู้มีเกียรติและญาติพี่น้องที่เคารพทุกท่าน กระผมนายอุดมวุฒิเสลา ข้าราชการบำนาญ อดีตครูโรงเรียนบ้านหนองหาง ได้รับฉันทานุมัติจากเจ้าภาพ ให้ปฏิบัติหน้าที่พิธีกรดำเนินอมงคลพิธีการงานชาปนกิจศพ ของคุณพ่อระพีศรีสมภพในวันนี้ ในนามเจ้าภาพ ขอกราบขอบพระคุณ ญาติพี่น้องและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ที่ได้สละเวลาอันมีค่ามาเป็นเกียรติในงาน เจ้าภาพกราบขอบพระคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงด้วยความเคารพยิ่ง หลังจากท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติรวมทั้งญาติพี่น้องที่เคารพทุกท่าน ได้สดับพระธรรมเทศนาจากท่านพระอธิการประสานจิตธรรมโม รวมทั้งร่วมประกอบพิธีทางศาสนาตามประเพณีปฏิบัติ เนื่องในงานฌาปนกิจศพตามประเพณีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปกระผมขออนุญาตดำเนินอมงคลพิธีการงานฌาปนกิจศพ ตามประเพณีนิยมของท้องถิ่น เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและสรรเสริญคุณงามความดีของผู้วายชน ในเบื้องต้นขออนุญาตนำเรียนถึงขั้นตอนที่จะดำเนินการ เรียนให้ท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบเป็นการเบื้องต้นดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 เจ้าภาพรับมอบเงินฌาปนกิจสงเคราะห์จากสมาคมและองค์กรต่างๆ ขั้นตอนที่ 2 เจ้าภาพบริจาคเงินและสิ่งของเพื่อสาธารณประโยชน์อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชน ขั้นตอนที่ 3 พิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลและผ้าบังสุกุล ขั้นตอนที่ 4 อ่านประวัติผู้วายชน ขั้นตอนที่ 5 พิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลทอดเป็นบังสุกุลปิด ขั้นตอนที่ 6 เจ้าภาพถวายเชิงบาตร ขั้นตอนที่ 7 ประกอบพิธีวางดอกไม้จันทร์ ขั้นตอนที่ 8 เจ้าภาพถ่ายรูปหน้าศพเพื่อเป็นอนุสรณ์ ขั้นตอนที่ 9 จัดแต่งศพรดน้ำศพ และขั้นตอนที่ 10 ประกอบพิธีประชุมเพลิงเป็นเสร็จพิธี ลำดับต่อไปกระผมขออนุญาตดำเนินอมงคลพิธีการงานฌาปนกิจศพตามขั้นตอนที่เรียนให้ทราบในเบื้องต้นตามลำดับ งานฌาปนกิจศพส่งสักการะดวงวิญญาณของคุณพ่อระพีศรีสมภพ ในวันนี้ ทางคณะเจ้าภาพได้รับมอบเงินฌาปนกิจสงเคราะห์จากองค์กร จากสมาคมและองค์กรต่างๆอยู่ 3 รายการ อันทรัพย์สินถิ่นฐานและบ้านช่อง อีกเงินทองไร่นามหาศาล เป็นสมบัติของตัวได้ชั่วการ จะต้องผ่านจากกันเมื่อวันตาย ส่วนความดีมีความสัตย์สมบัติแท้ ถึงตัวแก่กายดับไม่ลับหาย จะสถิตติดแน่นแทนร่างกาย ชนทั้งหลายสรรเสริญเจริญพร ลำดับต่อไปจะเป็นการประกอบพิธีอุทิศส่วนกุศลด้วยการประกอบพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลและผ้าบังสุกุล งานฌาปนกิจศพของคุณพ่อระพีศรีสมภพ เจ้าภาพมีจิตศรัทธาทอดผ้าไตรบังสุกุลทอดเป็นบังสุกุลเปิดจำนวน1ชุด ผ้าไตรบังสุกุลเปิดชุดรอง1ชุด ผ้าบังสุกุลจำนวน12ผืน และผ้าไตรบังสุกุลทอดเป็นบังสุกุลปิด1ชุด ทอดถวายแด่พระภิกษุสงฆ์รายรูป12รูป แขกผู้มีเกียรติที่ให้เกียรติเป็นผู้ทอดผ้าไตรบังสุกุลและผ้าบังสุกุลจำนวน15ท่าน ขออนุญาตเรียนรายนามเพื่อทราบดังนี้ พอสายหมดลมลับลงดับขัน เมื่อตอนสายได้สนุกสุดสุขครัน พอบ่ายพลันชีวาลงขาดรอน เมื่อตอนบ่ายรายล้อมพร้อมหน้าญาติ พอเย็นขาดชีวาลงคาหมอน เมื่อตอนเย็นเล่นสนุกไม่ทุกข์ร้อน พอค่ำมอนมวยมิตรอนิจจัง ลำดับต่อไปกระผมขออนุญาตนำเรียนชีวประวัติของผู้วายชน เพื่อให้ท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบพอสังเขปก่อนที่จะประกอบพิธีฌาปนกิจศพต่อไป โอกาสนี้ขอเรียนเชิญลูกทั้งสามของคุณพ่อพร้อมครอบครัวครับที่หน้าบันไดศพต่อหน้าศพของคุณพ่อเชิญครับ นายระพีศรีสมภพ เกิดวันที่1 ธันวาคม พุทธศักราช 2498 ที่บ้านหนองหาง ตำบลหนองหาง อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรคนที่ 4 ของพ่อครูใหญ่อ่อน และคุณแม่สนมศรีสมภพ ในจำนวนพี่น้องร่วมบิดามารดา 7 คนคือ 1. คุณแม่เพ็ญศรีชัยกุลเสียชีวิตแล้ว 2. นางอุไรศรีสมภพ ข้าราชการบำนาญ ประกอบอาชีพที่อำเภอม่วง 30 3. นางพิสมัยศรีสมภพ ข้าราชการบำนาญ ประกอบอาชีพที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี 4. นายระพีศรีสมภพ ผู้วายชน 5. นายชวีศรีสมภพ ประกอบอาชีพที่บ้านหนองหาง 6. นายมงคลศรีสมภพ ข้าราชการบำนาญ ประกอบอาชีพที่บ้านหนองหาง และ 7. นางประภัยเจริญผล ข้าราชการบำนาญ ประกอบอาชีพที่อำเภอเมืองอุบลราชธานี การศึกษา คุณพ่อระพีศรีสมภพ เรียนจบชั้นประถมปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านหนองหาง ตำบลหนองหาง อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี การสมรส คุณพ่อระพีศรีสมภพ สมรสกับนางคำปุ่น นางปุ่นศรีสมภพ สกุลเดิมรัตนโสภา มีบุตร3 คนคือ 1. นายจรูญศรีสมภพ สมรสกับนางสุริยาศรีสมภพ ประกอบธุรกิจร้านศรีสมภพเสาปูนและวัสดุก่อสร้าง ที่บ้านหนองหาง มีบุตร1 คน 2. นายนิรันดร์ศรีสมภพ ประกอบอาชีพที่บ้านหนองหาง และ 3. นางปรุดาพันพานิช เจ้าหน้าที่สภากาชาดไทยอุบลราชธานี สมรสกับนายธิติพงษ์พันพานิช มีบุตร1 คน การดำเนินชีวิตและการ ครองเรือน หลังจากสมรสแล้ว ตลอดระยะเวลาการครองเรือน คุณพ่อระพีศรีสมภพ เป็นผู้นำครอบครัวที่เข้มแข็ง เป็นสามีที่ดีของภรรยา เป็นคุณพ่อที่ประเสริฐของลูกๆ ตั้งใจประกอบการงานทำมาหาเลี้ยงชีพ สร้างตน สร้างฐานะครอบครัวด้วยความขยันขันแข็ง อบรมสั่งสอนลูกหลานทุกคนให้เป็นคนดี ส่งเสริมให้ทุกคนได้รับการศึกษาสูงสุดตามอัตภาพ คุณพ่อระพีศรีสมภพ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ นอกจากประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำนาทำไร่แล้ว คุณพ่อ ยังมีความรู้ความสามารถในการผลิตและจำหน่ายวัสดุอุปกรณ์การก่อสร้าง ดำเนินธุรกิจประสบความสำเร็จ สามารถสร้างฐานะทางเศรษฐกิจครอบครัว จนดีได้ในระดับหนึ่ง ก่อนที่จะมอบหน้าที่บริหารจัดการธุรกิจ ให้ลูกชายและครอบครัวดำเนินการในภายหลัง คุณพ่อระพีศรีสมภพ ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความ โชคดี และมีความสุขมากๆในการดำเนินชีวิตประจำวัน นอกจากรักและมีความสุขในกีฬายิงนกตกปลา จนมีเพื่อนๆนักธุรกิจที่รักในงานเดียวกันเป็นจำนวนมาก คุณพ่อ ยังเป็นผู้ที่สรรหาวัสดุอุปกรณ์ที่มีคุณภาพในกีฬาที่คุณพ่อชอบ มาเก็บไว้และ ไว้เพื่อจำหน่าย ด้วย คุณพ่อระพีศรีสมภพ เป็นบุคคลที่มีอัธยาศัยไมตรีดี อุปนิสัยร่าเริงแจ่มใส มีจิตใจโอบอ้อมอารี มีความเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นพุทธศาสนิกชนที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา คุณพ่อระพีศรีสมภพ จึงเป็นที่รักใคร่ เป็นที่เคารพนับถือของลูกหลาน ของเพื่อนพ้อง ของญาติพี่น้อง และบุคคลทั่วไป การเจ็บป่วยและปัจฉิมกาล โดยปกติแล้วคุณพ่อระพีศรีสมภพ เป็นบุคคลที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เคยเจ็บป่วยรุนแรง จะมีบ้าง ก็เพียงอาการไม่สบายเล็กๆน้อยๆที่เป็นธรรมดาของมนุษยชาติเท่านั้น การเจ็บป่วยหนึ่งในสัจธรรมของโลก ยากที่ผู้ใดจะหลีกพ้นได้ คุณพ่อระพีศรีสมภพก็เช่นเดียวกัน มาระยะหลังประมาณปีพุทธศักราช 2565 2 ปี ก่อนปัจฉิมกาล คุณพ่อแอดระพีศรีสมภพ มีอาการของโรคภูมิแพ้ และโรคเบาหวานเป็นโรคประจำตัว มาระยะหลังตรวจพบอาการของโรคถุงลมโป่งพองอีกด้วย รักษาตามวิธีการตามคำแนะนำของแพทย์ติดต่อกันเป็นประจำเรื่อยมา แม้อาการของโรคจะไม่หายขาด แต่คุณพ่อระพีศรีสมภพ ก็สามารถดำเนินชีวิตประจำวัน ยิงนกตกปลากีฬาที่คุณพ่อชอบได้ค่อนข้างเป็นปกติและมีความสุขดี แต่พอต้นเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2567 เวลาก่อนปัจฉิมกาลประมาณ1 เดือน คุณพ่อระพีศรีสมภพ เกิดอาการผิดปกติทางระบบหายใจ หายใจยาก หอบหืดกำเริบ ช่วงประมาณกลางเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2567 คุณพ่อเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลม่วง 30 เมื่ออาการไม่ดีขึ้น วันที่ 18 ตุลาคม 2567 จึงเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี เมื่ออาการดีขึ้น 28 ตุลาคม 2567 กลับมาพักรักษาตัวที่บ้าน ได้เพียงวันเดียว อาการกำเริบอีก เข้ารับการรักษาตามอาการที่โรงพยาบาลม่วง 30 เมื่ออาการของคุณพ่อ ทรุดหนักไร้ความหวัง 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 จึงออกมาพักรักษาตามอาการที่บ้าน อาการของคุณพ่ออย่างดีก็แค่ทรงตัว แต่ส่วนใหญ่แล้ว อาการของคุณพ่อแอ๊ะ ระพีศรีสมภพ ทรุดลง ทรุดลง และทรุดลงอย่างต่อเนื่อง จนในที่สุด เวลา 1:25 น. ตี 1:25 น.ของวันอังคารที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันขึ้น 5 ค่ำเดือน 12 คุณพ่อแอ๊ะ ระพี ศรีสมภพ ได้สิ้นลมหายใจ เสียชีวิต จากภรรยา จากลูก จากหลาน ผู้เป็นสุดที่รัก จากเพื่อนพ้อง และจากญาติพี่น้องทุกคน ไปอย่างไม่มีวันกลับ ด้วยอาการสงบ สิริอายุได้ 68 ปี 11 เดือน กับ 4 วัน อันเกิดแก่ เจ็บ และตาย เป็นธรรมะ คือสัจจะ ความจริง หญิงชายสิ้น แม้นรูปสวย จะรวยทรัพย์ ล้นแผ่นดิน ทั้งสิ้นล้วนเป็นสัจธรรม แม้ราชาครองฟ้าครองยศ นักพรตครองศีลเช้าค่ำ หนุ่มสาวแก่ชราเด็กตาดำ ทั่วทุกสั่งต้องตายวายชีวา วันนี้คุณพ่อแอ๊ะ ระพีศรีสมภพ ละลาโลก สิ้นทุกข์ สิ้นสุข สิ้นโศก สิ้นเวทนา ละสังขาร ขอกุศลผลบุญหนุนนำพา เป็นผลอานิสงส์ส่งวิญญาณ นำดวงจิตดวงวิญญาณท่านผู้จาก ข้ามฟาก โอฆสงสาร สถิตสวงสวรรค์ชั้นวิมาน เนาสถานผ่านสวรรค์ นิรันดร์เทอญ